งานพิเศษพวกกูทำ
ระวังตัวไอ้คมสัน
พวกกูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี บ่ลดตัวไปเฮ็ดงานแบบนี้ดอกเว้ย และที่สำคัญ เจ้ามาอยู่กับเมียกู ตัดเสือไล่กูเพื่อน อะไรบ้างน้ำตา
ถ้าเกิดได้ไงมาบอกใครมีแผนสี่หน้าหน้าคุณโตโตโตปัญญาเทียน และที่สำคัญมึงกล้าดีจังไหนมึงกล้าดีจังไหนมาถีบกู
เขาสุก เขาสุกก็ลูกพี่
เอาสุกซื่อๆติ
แมน จัดการมาลูกพี่
ป้าที่ท้องบ่นาจืนมึงบ่อาจสามหาว กูคือเสียกำผลหัวที่มีอิทธิพลล้น ผลจนจนคือมึงนี่บุญบ่มีสัมมาวัด หวังสิเข้ามากัด โตของมึงต้องถือคอนมาม่อนหอดหาความตายเถอะ
ระวังตัวได้คมสัน
นี่ไง ไปไหน
เจ็บปะล่ะโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ จะไปห่วงเขาจะแจกยังท่านบัตร
เจ็บบางใดบ้าง
ได้บทได้บาทได้พี่นะ
กูอยากลองเจ็บ สวยสวยไปดังกูหลวดหามึง
คนก็เลยสีหัวว่าเจ้ามักอดฉลองไส้
โอ๊ย หัวเก็บไม่ได้ใจคุณเป็นยังไงไหม ความโมโหสุดสิกัน มึงบังอาจสามหาวบักคมสันตาขาวกูบ่ยอมในวันนี้ ศักดิ์ศรีกูสูงเพียงฟ้ามึงยันกูห่วงเมียใส สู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  พวกมึงกับหูอยู่แก่ใจ ในสถานแห่งนี้มาแล้วต้องเหตุงาน
ความหักเมีย กูบ่ยาน
มึงบ่อยากมึงหักเราบ่เมียมึง
ปล่อยเมียกู
เออ นี่จับถืออยู่ปะนี่
บ่เรียกว่าระดับใด แม่นผู้ใดสิไปคิดว่าเหตุงานแนวนี้
โอ้ยหอมแต่สู
เอาเวทีของแท้ อบายภูมิสั้นต่ำ
มึงย่อปากดีกับกูด้วย
บ่ยันบาปบ่ยันกรรม การกระทำชั่วซาคือการฆ่าสวัสดกาปล่อยกู
งามตาโตขมาคาง หัวใจสั่นควันหา นี่งานขายประเวณีลูกผู้หญิงถูกลวงหลอก
บอกเลยยสแตกโซโบที่ไร้หัวใจสั่น
พอกันที่บ่ทำแล้ว สิขึ้นเมื่อบ้านพ่อ
อ่า
บ่เอาเงินแบบนี้อย่ามาไกลกระสางตาม
ขั้นในน้องคือสิยามขอทาแม่เสี่ยวไผ่หรือสิกลับขึ้นไป ถูกย้อนพวกคนนี้ มาเอาดีกับพี่เสียสิพารวยมีรถขี่ สี่พา
ปล่อยเมียกู
สี่พา สีมีแห้งตัวน้องลา สิพาน้องขึ้นนั่งยนต์เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเรามาขายหน้าขายตากันเราเป็นคนหัวหน้าแต่ล่ำเล่ากับพวกเป็นตาฟังอยู่ ก็ไหนจะมาล่ำไทยบาทเนี่ย
มามวนติใจ
บอครับ
นี่ตามตา ลองขอถามเธออีกทีเดียวเธอจะเลือกอะไรระหว่างเสียกำพลสามารถมีอนาคตให้เธอได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ผัวของเธอบักคมสันบางนาโกคนทุกๆยากๆคนเนี่ยฮะ
แมนตาต้องทำ
ถึงงามตาสิจน แต่ก็บ่ยอมขายตัวนะคะ
อ้าว
อย่าคิดอย่าฝัน ว่างามตาสิยอม
เอ็ปึก นอกจากมึงสิโง่เลย มึงยังปึกอีกอยู่นะ มึงมาสถานที่แห่งนี้ มึงมามาขายตัว มึงสิมาขายพวกมาไล่มาฮะ ลากพ่อผัวของมัน ไปขังไว้ในหอพัก ไป
ว้ายโอ้ยแข็งมาก
หาไม่ว่าเห็นเดือนเห็นตะวันไป
จับมันไปบอกคมสัน จับมันไปบอกคมสันกูจะตัวดำมัน
โอ๊ย หุบปากเลยนะปาก รีบๆทำงานมาต้องเรื่องมา รีบไปไหนล่ะฮะไม่มีกับพ้นต้องตาถือว่าบนหีของมึงหลาย เนี่ย ถุงยางอนามัย เอา
สันสิวตัวไหนยา
โอ๊ย เอาไปแต่ละงานมาค่อยขึ้นกูได้ยังนี่ไอ้ซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวน้ำเสียกำพ้นคุณ
นั่น เอาไปเลย อีมาสวยซ้ำว้าว
ใจเย็นใจเย็นนะมึงใจเย็น
ใจเย็นลูก
ผู้มีห้าไหนไง
โอ๊ย
นี่นี่
ค่ะเสียค่ะ
สาวงามตาถึงใจมากๆมื่อนี้เสียจะไปให้นางทั้งหมดห้าแสนไปเลย
ค่ะเสีย
แต่อีกกระถิน เจ้าบอกมันพิจารณาจะขอเลยเลย บอกมันสระผมนั่นหัวกุยขึ้นมาดิ เอามาดิ มึงเอาไปเขาเอาขึ้นไปเอาไปซะหัว งามตา
โอ๊ย
ป้า เดี๋ยวไอ้สิพาไปเล่นสไลเดอร์เด้งดิ้งเด้งดิ้งเด้งดิ้ง
น่ารักจังเลยค่ะเสียขอให้มีความสุขนะคะ